Love is me, love is you, love is everywhere.
หมายความว่าไง แกไม่ได้คบกันอย่างนั้นเหรอ
ครับ
แกกำลังบอกว่า เป็นพี่น้องกันเหรอสิ
ทำนองนั้นครับ
แต่ที่ฉันรู้มาเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นนี่
ไม่ได้คบกันจริงๆครับ
แล้วทำไมแกต้องดูแลมันอย่างดีด้วยล่ะ
ผมรักน้องเขาครับ
แกกล้าดียังไง ที่จะพูดแบบนั้น
ผมพูดความจริงครับ
ให้ตายสิ ไอ้ลูกหลานบ้านนี้มันบ้าเข้าไปใหญ่แล้ว
พ่อ ใจเย็นก่อนสิครับ
มีลูกมีหลานเนี่ยเหมือนกันหมด ไม่ได้เรื่องสักอย่าง
ไม่ต้องคิดมากนะลูก ปู่เขาก็เป็นของเขาอย่างนี้แหละ
ครั้งนี้ปู่ทำเกินไป
ปู่เขาก็คงคาดหวังในตัวหลานชายคนเดียวเขามากเกินไปหน่อยอะ
เหมือนที่ปู่คาดหวังในตัวพ่อใช่ไหมครับ
<laughs> คงงั้นมั้ง
ผมจะทำยังไงดีครับ
พ่อเชื่อนะ ว่าสุดท้ายแล้วอะ ลูกก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง ใช่ไหมลูก
ครับ
ขอย่าเข้าไปนะ
ครับย่า
เด็กคนนั้นน่ะ รักเขามากเหรอ
คุณย่ารู้ด้วยเหรอครับ
ก็ปู่อาละวาดซะขนาดนั้น แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวย่าคุยให้
ขอบคุณนะครับ
ดีจังเลยนะ หลานย่า รักคนเป็นด้วย ย่าคิดว่าหลานย่ารักคนไม่เป็นซะแล้ว
คุณย่า
ว่างๆไว้พาเขามาแนะนำให้ย่ารู้จักสิ
ได้เลยครับคุณย่า
ปู่นะ แข็งไม่เลิก เมื่อก่อนแย่กว่านี้อีก ไม่รู้ย่าไปแต่งงานกับคนแบบนี้ได้ยังไงกันนะ
คุณย่า
อืม เอาไว้ซื้อขนมไปฝากเด็กคนนั้นนะแทนคำขอโทษ พ่อปู่ไปทำอะไรแย่ๆไว้ไม่ใช่หรอ
ใช่ครับคุณย่า
แม่บอกว่า ปู่เป็นคนเอามาฝากนะ ย่าคิดว่าปู่ต้องรู้สึกว่า ผิดไม่มากก็น้อยที่ทำอะไรตามอารมณ์แบบนั้น
ย่าเข้าใจปู่จังเลยนะครับ
ก็อยู่กันมาตั้ง40 ปีนั่นแหละ ในความใจดีของปู่ แอบแฝงไว้ด้วยความระแวงอย่างนั้น
เหรอครับ
แต่ปู่ก็ไม่เคยแย่กับย่าเนาะ ย่าจึงมีความรู้สึกว่าย่าเป็นคนพิเศษ
ใจร้ายกับคนทั้งโลก แต่ใจดีกับแค่คนคนเดียว
แต่ย่าสังหรณ์นะ ว่าฮิวจะเป็นเหมือนปู่แน่ๆเลย
คุณย่าไม่เอาอ่ะ ไม่เอา
อืม
ขอบคุณนะครับ
อืม รัก
พี่ครับย่านะ
ว่าแล้วเชียว คุณย่าพี่ฮิวฝากมาให้นี่เอง
ปู่พี่เข้าใจอะไรยากหน่อยอ่ะ ขอโทษนะ
ครับ แล้วนี่พี่ฮิวโอเคไหมครับ
พี่ไม่เป็นไร
ห้ามพูดว่าไม่เป็นไร
ครับ
ไม่รู้แหละ ห้ามพูดว่าไม่เป็นไร นี่คือคำสั่ง และหลังจากนี้มันจะเป็นคำต้องห้ามที่พี่ห้ามพูด เข้าใจไหมครับ
เตอร์หมายถึงอะไรเหรอครับ
ก็หมายถึงทุกเรื่องนั่นแหละครับ หมายถึงเรื่องของพี่ เรื่องของผม แล้วก็เรื่องของเรา พี่ฮิว ก็ พี่ดูแลผมดีอะ ทำดีกับผมตลอด แต่ผมไม่รู้อะไรเลยอะ
ก็พี่ไม่เป็นไรจริงๆ
ก็เพิ่งพูดไปนี่ไงว่าห้ามพูดไม่เป็นไร
โอเคครับ งั้นหลังจากนี้ คำว่าไม่เป็นไรของพี่ จะหมายถึงเราทั้งคู่ไม่เป็นไร โอเคไหม
รู้ไหมฉันไม่กลัวอะไร
โอเคครับ
ถ้ายังมีเธออยู่ข้างกัน กาลและเวลาระยะทาง ไม่ทำให้หัวใจหวั่นไหว
ดังครั้งแรกที่เราพบกัน ครั้งแรกที่เราบอกรักกัน ฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเธอไม่ว่ายากแค่ไหน
เพราะเธอคนเดียวรู้ไหม ที่ทำให้ฉันเปลี่ยนไป จนคืนนี้เป็นคืนนิรันดร์
กูว่าพี่เอลเขาก็ดูแลมึงดีเหมือนกันนะเว้ย ทำไมมึงยังไม่คบกับพี่เขาสักทีวะ
นิวยังไม่เคยขอกูเป็นแฟนเลยอะ
กูว่าพี่เขากำลังรอมึงอยู่
ขอบคุณมากนะครับพี่ที่ไปรับพวกมันมา
ยินดีครับ
มึงรู้จักพี่โจฮันปะ
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้เตอร์ไอ้น้องมีเรื่องที่ร้านอะ
ถ้าเข็มนาฬิกาเริ่มเดิน กาลและเวลาเริ่มหมุนไป ทุกวินาทีทุกเดือนทุกปี ไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ไหน
ดังครั้งแรกที่เราพบกัน ครั้งแรกที่เราสบสายตา เพิ่งเข้าใจ ว่ารักคืออะไร อบอุ่นในใจแค่ไหน
เพราะเธอคนเดียวรู้ไหม ที่ทำให้ฉันเปลี่ยนไป
จากที่กลัวความรัก กลัวความเสียใจ กลัวสุดท้ายต้องเสียเธอไป
เพราะรักของเธอรู้ไหม
เพราะรักของเธอรู้ไหม
ที่ทำให้ฉันเปลี่ยนใจ
ที่ทำให้ฉันเปลี่ยนใจ
ไม่ว่าคืนนี้ จะนานแค่ไหน
จะนานแค่ไหน
จะจับมือเธอไว้ไม่ปล่อย
จนคืนนี้เป็นคืนนิรันดร์